ฮัลโหลสวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง KinGGaKonG นะครับ และชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนที่ สองร้อยยี่สิบห้า ยังหรอกนะ ยินมูฮาได้รวมพลังปราณสีน้ำเงินไว้บนกระบี่ของนาง ในเมื่อนางไม่อาจหลบได้แล้ว นางจึงรวมพลังทั้งหมดเพื่อโจมตีเป็นครั้งสุดท้าย ตายซะ จากนั้นนางก็แทงกระบี่ไปที่หน้าอกของคยองบอนกี นางพร้อมพลีชีพของนางถ้านางล้มเหลว แต่แล้วกระบี่ที่เคลือบปราณกระบี่ของนางก็แตกเป็นเสี่ยงๆเหมือนไข่กระเทาะหินเพราะที่หน้าอกของคยองบอนกีนั้นทำหน้าที่ดังเกาะเหล็กไหลที่แข็งก้าว อีกทั้งยังเคลือบด้วยปราณของเขาอีกด้วย อ่ะ เป็นไปไม่ได้ ฮึ คันคันดีนี่ คยองบอนกีอุทานออกมาจากนั้นเงาของยมทูตก็ได้คืบคลานเข้ามาหายินมูฮา อ่า จากนั้น จากนั้นนางก็ได้ทรุดลงกับพื้น คยองบอนกีได้ยกหมัดของเขาและยิ้ม ตายไปพร้อมกับความสิ้นหวังนั่นซะ ฮ่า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  จากนั้นเขาก็ฟาดหมัดลงมา ยินมูฮาได้หลับตาพร้อมรับหมัดนั้นเพราะความกลัว เอ๊ะ นั่นคือ ตอนที่นางได้ยินเสียงโลหะบางอย่างกระทบกัน และได้ยินเสียงหอบแฮกๆข้างๆนาง เมื่อนางลืมตาขึ้น นางเห็นใครบางคนมาขวางหมัดของคยองบอนกีไว้ได้ ด้วยใบดาบสีขาว ดวงตานางเบิกกว้างขึ้น อ่ะ องค์รัชทายาท ใช่แล้ว เขาคือยออุน เขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ ทำให้รู้ได้เลยว่าเขานั้นรีบขึ้นมาบนยอดเขามากแค่ไหน ข้าไม่ได้มาช้าไปนะถ้ายออุนมาช้ากว่านี้อีกนิดเดียว ยินโมฮาคงถูกสังหารไปแล้ว นางเองก็ยังตกใจที่นางรอดมาได้ แต่คยองวอนกีเองก็ตกใจเช่นกันที่เห็นองค์รัชทายาท เจ้า เจ้ามาขวางข้าอีกแล้ว ยออุนได้พูดกับเขาด้วยสายตาที่เย็นชา ขวางเจ้าเหรอ เจ้านี่มันโง่จริงๆ เฮ้อ ยโสนัก คิดว่าเจ้าจะทำอะไรได้ หลังจากนั้นคยองบอนกีพูดจบก็ได้ปล่อยจิตสังหารอันทรงพลังของเขาอันตราย รัชทายาทท่านรีบหนีไป ยินมูฮาไม่ทันพูดจบ ยออุนก็ผลักยินมูฮากระเด็นไปด้านหลังด้วยพลังปราณของเขา จังหวะนั้น หมัดที่เคลือบพลังปราณของคยองบอนกีก็ได้ฟาดมาที่ยออุน ไม่นะ แต่ยออุนหมุนตัวอย่างรวดเร็ว เขาได้ใช้ปราณเคลือบที่ดาบของเขา และใช้วรยุทธ์ผีเสื้อเริงระบำเข้าปะทะ เกิดเสียงปะทะดังสนั่น แต่กลายเป็นยออุนถูกผลักกระเด็นไป พลังรุนแรงมาก พลังของคยองบอนกีที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนั้นทรงพลังมากมากพอที่จะทำลายร่างของยออุนได้เลย ตอนนี้ยออุนถูกผลักกระเด็นกว่าสิบเก้า เหงื่อของเขาไหลท่วม ยออุนรู้สึกว่าเหมือนเขาสู้กับสัตว์อสูรมากกว่า นั่นหรือวรยุทธ์โลหิตอสูรย้อนกลับ สภาพตัวที่ใหญ่โตขึ้นของคยองบอนกี และเส้นเลือดที่เห็นได้ชัดบ่งบอกว่านั่นคือวรยุทธ์โลหิตอสูรย้อนกลับ ยออุนเองก็เคยสู้กับคนร้ายที่ใช้วรยุทธ์นี้ แต่ตอนนั้นคนร้ายคนนั้นก็สภาพเหมือนเด็กข้างคนหนึ่ง มันเทียบกับคยองบอนกีตอนนี้ไม่ได้เลย ก็ดี เจ้าอยู่นี่ก็ดีข้าจะได้ฆ่าเจ้าไปด้วยอีกคน จากนั้นคยองบอนกีก็ได้กระโดดพุ่งเข้าโจมตียออุนด้วยความเร็วสูง และใช้หมัดพลิกแพลงใช้วรยุทธ์กระบี่มารก่อเกิด บ้าเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก ยออุนพยายามใช้วรยุทธ์ย่างก้าวในการหลบแล้ว แต่พลังปราณที่โจมตีมามันกว้างมาก เขาไม่อาจหลบได้เลย หากเขาหลบไม่ได้เขาต้องฝ่ามันไปพลังของมันมากเกินไปจากนั้นยออุนก็จับดาบของเขาฟันไปด้วยวรยุทธเทพดาบออกมาปะทะกับพลังของขยองบนกีร่างเจ้านี่มันแข็งอย่างกับเหล็กดาบมังกรขาวฟันขยองบนกีไม่เข้าตอนนี้ข้าทำอะไรไม่ได้จริงๆหรือยออุนเริ่มทรุดหมดแรงหน้าซีดเพราะเขาได้ใช้พลังปราณไปมากในการต่อสู้กับรามาคิมทำให้ตอนนี้เขาแทบไม่เหลือพลังปราณแล้วทำให้วรยุทธเทพดาบไม่อาจสำแดงพลังได้เต็มที่บัดซบข้าฟันมันไม่เข้าเลยและมือของข้าก็ถูกจับได้เขาจึงถูกเหวี่ยงไปอีกทางไร้ประโยชน์เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> ตายไปได้แล้วยาก ยออุนพยายามใช้พลังปราณต่อต้านแล้วแต่เขาก็ถูกขยองบนกีจับเข้าได้หมุนเหวี่ยงและฟาดไปมากับพื้นสองสามครั้งและครั้งสุดท้ายเขาก็เขวี้ยงลงพื้นอย่างรุนแรงจนฝุ่นคลุ้งไปหมดไม่นะรัชทายาทยินมูฮากรีดร้องอย่างสิ้นหวังรามาคิมที่เพิ่งมาถึงยอดเขาก็ตกใจเช่นกันไม่นะ แม้ตอนยออุนใช้พลังไปมากในการต่อสู้กับรามาคิมแต่เขาคิดว่ายออุนไม่น่าจะพ่ายแพ้ให้ใครได้ดังนั้นภาพที่เห็นทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากผู้อาวุโสสองใช้วรยุทธ์โลหิตอสูรย้อนกลับงั้นหรือรามาคิมเองก็ไม่เคยเห็นปรมาจารย์มารคนใดใช้วรยุทธ์นี้มาก่อนตอนนี้ผู้อาวุโสสองกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าไม่อาจมาขวางข้าได้อีกต่อไปฮ่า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 ขยองบนกีหัวเราะและชอบใจเพราะจากที่มือของเขาเองก็บาดเจ็บจากการที่เขาทุบด้วยพลังอันรุนแรงครั้งนี้ยออุนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตละขยองบนกีก็ได้ยินเสียงแปลกๆท่ามกลางขุนคุ้งเขาหยุดหัวเราะและมองไปจากนั้นเขาก็รู้สึกพลังปราณและจิตสังหารอันรุนแรงภายในฟันนั่น และปราณนั่นก็ก่อเกิดเป็นร่างหน้าสัตว์อสูรที่น่ากลัวนั่นมันอะไรกันจากนั้นยออุนก็พุ่งออกมาพร้อมกับกระบี่ทมิฬยออุนตะโกนรับมืออะไรกันเจ้ายังไม่ตายเหรอขยองบนกีคำรามลั่นและใช้ปราณเคลือบที่หมัดทั้งสองข้างพุ่งใส่ยออุนกระบี่ทมิฬของยออุนก็เคลือบปราณกระบี่สีดำเช่นกันปราณกระบี่สีดำนั่นปราณกระบี่สีดำได้แยกออกเป็นยี่สิบสี่สายจากนั้นก็รวมกันเป็นหนึ่งพุ่งโจมตีขยองบนกีก็รวมพลังปราณทั้งหมดของเขาเข้าปะทะมันอะอะอะไรกันพลังปราณของขยองบนกีถูกฟันเป็นชิ้นๆแย่แน่แบบนี้ข้าต้องป้องกันมันลำแสงสีดำทมิฬได้พุ่งเข้าใส่อกของขยองบนกี และเขาเองก็พยายามรวบรวมพลังปราณทั้งหมดเพื่อป้องกันหน้าอกของเขาแต่พลังของวรยุทธ์กระบี่เทวบุตรมานั้นเหนือกว่าที่เขาคาดไว้มากไม่อ้อ ร่างของยออุนก็พุ่งผ่านทะลุขยองบนกีเขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและเดินได้ประมาณสิบเก้าอะอะอะขยองบนกีทรุดลงคุกเข่าที่หน้าอกของเขามีรูขนาดใหญ่ทั้งๆที่ร่างกายของเขาป้องกันด้วยพลังปราณได้ทุกอย่างเมื่อมันเป็นไปได้ยังไงจากนั้นเขาก็ฟุบลงไปกับพื้นแฮกแฮก ยออุนมองไปที่ศพของขยองบนกีตอนนี้เขาหอบหนักมากเขาต้องใช้ท่าไม้ตายของเขาในการสังหารสัตว์ประหลาดตัวนี้และฝืนใช้พลังปราณทั้งหมดทั้งๆที่เขาเสียปราณในการต่อสู้กับรามาคิม ว้ายยินมูฮาเข้ามาหายออุนยออุนเองก็หมดแรงต่อสู้เหมือนกันจากนั้นหัวหน้าองครักษ์รามาคิมก็ได้เดินเข้ามาหายออุนและคุกเข่าลงโค้งคำนับข้าหัวหน้าผู้พิทักษ์นิกายเทพเทวบุตรมารรามาคิมขอคารวะและขอรับใช้ท่านเทวบุตรมารตอนที่สองร้อยยี่สิบหก หัวหน้าองครักษ์ท่านกำลังพูดอะไรอย่างที่ข้าได้กล่าวไปข้านั้นเคารพท่านที่เหมาะสมกับชื่อเทวบุตรมารยออุนขมวดคิ้วเพราะท่าทางที่รามาคิมกล่าวนั้นค่อนข้างจริงจังยินมูฮาพาตัวเองมาใกล้ๆและสับสนในสิ่งที่เขากำลังพูดเอออืมนายท่านเขาคือชายนิรนามหรืออืมเขาคือหัวหน้าองครักษ์อะไรนะเขาคือหัวหน้าองครักษ์งั้นเหรอยินมูฮาซึ่งปกติไม่ค่อยแสดงออกทางสีหน้ากลับทำหน้าประหลาดใจมากเรื่องแรกคือตกใจสิ่งที่ชายนิรนามคือหัวหน้าองครักษ์และเรื่องต่อมาคือหน้าตาของรามาคิมนั้นไม่เหมือนชาวเชียนหูเลยหมายความว่าเป็นท่านรามาคิมที่เรียกพวกเราสามผู้อาวุโสมาที่นี่ตลอดรามาคิมซึ่งก้มหัวอยู่ก็ได้พูดกับยินมูฮาน้องยินเจ้าต้องทำความเคารพท่านเทวบุตรมารคนปัจจุบันอะไรนะท่านท่านเทวบุตรมารคนปัจจุบันเหรอยินมูฮาขมวดคิ้วและก็เหลือบไปมองเห็นกระบี่สีดำที่โยอุนถืออยู่บนกระบี่มีการแกะสลักไว้ว่ากระบี่มารฟ้าจะเดี๋ยวนะเจ้าเองก็เคยไปที่แท่นบูชาบรรพบุรุษดังนั้นเจ้าก็น่าจะรู้กระบี่มารฟ้าด้วยท่าทางจริงจังของรามาคิมยินมูฮาก็ได้คุกเข่าลงและกราบลงกับพื้นซอนโยอุนก็เริ่มสับสนที่ยินมูฮาดันทำตามรามาคิมเอ่อพวกท่านกำลังทำอะไรกันอยู่ท่านคือท่านเทวบุตรมารที่แท้จริงหมายความว่ายังไงยินมูฮาจึงตอบณตอนเหนือของตำหนักนิกายประมุขได้มีแท่นบูชาและเจตจำนงของท่านประมุขรุ่นแรกผู้ก่อตั้งนิกายเทพเทวบุตรมารโยอุนเองก็จำได้ว่าทุกๆปีในนิกายจะจัดพิธีศักดิ์สิทธิ์สำหรับระลึกถึงผู้ก่อตั้งนิกายเทพเทวบุตรมารเป็นวันที่ท่านเทวบุตรมารถึงแก่กรรมในวันพิธีนั้นจะทำการเผาอยู่ด้านหลังตำหนักและเปิดให้ชาวบ้านผู้ศรัทธาเข้ามากราบรำลึกถึงท่านเป็นเวลาครึ่งวันประมุขนิกายและผู้อาวุโสต่างๆเป็นผู้ดูแลพิธีมีเพียงพวกเขาที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในแท่นพิธีของท่านเทวบุตรมารโดยตรงภายในแท่นบูชานั้นมีคำสลักเจตจำนงสุดท้ายของท่านยินมูฮานั้นได้เข้าร่วมพิธีนี้ทุกปีและเห็นกับตาว่าสิ่งที่ท่านเทวบุตรมารได้สลักไว้คืออะไร บนแท่นบูชานั้นสลักชัดเจนว่าผู้ใดที่ครอบครองกระบี่มารฟ้าผู้นั้นคือผู้สืบทอดนามเทวบุตรมารและยินมูฮาก็ทราบดีว่ากระบี่ของประมุขนิกายในปัจจุบันนั้นไม่ใช่กระบี่มารฟ้าแต่อย่างใดนอกจากนี้ยังมีคำสั่งเสียของท่านเทวบุตรมารสลักไว้ที่นั่นอีกด้วยคำสั่งของผู้สืบทอดนามเทวบุตรมารนั้นเปรียบได้ดังคำพูดของท่านผู้ก่อตั้งหรือประกาศสิทธิ์มารฟ้าทุกอย่างเกี่ยวกับนิกายถูกกำหนดโดยประมุขนิกายและการประชุมร่วมกับผู้อาวุโสแต่ถ้าเป็นประกาศสิทธิ์มารฟ้าทุกคนต้องปฏิบัติตามแม้ว่าจะเป็นถึงประมุขนิกายก็ตามและประมุขนิกายในปัจจุบันนั้นไม่ได้รับสืบทอดนามท่านเทวบุตรมารในนิกายประกาศสิทธิ์มารฟ้าถือเป็นที่สุดแม้ประมุขนิกายจะอยู่สูงสุดในนิกายแล้วก็ไม่อาจฝ่าฝืนคำสั่งของท่านเทวบุตรมารได้รวมไปถึงเหล่าหกผู้อาวุโสอีกด้วยกระบี่ที่อยู่ในประมุขนิกายนั้นคือของจำลองขึ้นมาซึ่งผู้อาวุโสทุกคนได้ทราบเรื่องนี้ อืม โยอุนมองไปที่กระบี่มารฟ้า เขาสงสัยอยู่นานแล้วว่าคำที่สลักบนกระบี่มารฟ้านี่หมายความว่ายังไง ตอนนี้เขาเข้าใจมันสักที และต่อให้ประมุขนิกายจะรู้อยู่แล้วหรือไม่ว่ากระบี่ที่ถืออยู่เป็นของจำลอง เหล่าผู้อาวุโสก็ต่างไม่คัดค้านแต่อย่างใด และมันคงไม่แปลกถ้าพวกเขาจะต่อต้านประกาศสิทธิ์มารฟ้า ประมุขนิกายที่โยอุนรู้จัก เขาเป็นผู้ที่จะใช้ทุกอย่างเพื่อเป็นประโยชน์ของเขา แม้ว่ากระบี่ของเขาถืออยู่นั้นจะเป็นของปลอมเขาก็ไม่สนใจ และอย่างที่ท่านพูด เราไม่ทราบว่าทำไมท่านประมุขจึงไม่คิดจะซ่อนกระบี่ที่เขาถือว่าเป็นของปลอม แต่ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเล่าที่เหล่าผู้อาวุโสได้ยินมาสมัยก่อน มันคืออะไร มีข่าวลือว่ากระบี่มารฟ้าของจริงถูกปล้นไปเมื่อห้าร้อยปีก่อน ตอนเกิดเหตุการณ์เทพดาบ และเพราะมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายเหล่าผู้อาวุโสจึงปิดเรื่องนี้เป็นความลับ มันฟังดูสมเหตุสมผล ยออุนจึงพยักหน้ารับฟัง แต่รามาคิมกลับส่ายหัว ผู้อาวุโสยิน พูดถูกเพียงครึ่งเดียว อะไรนะ เหตุผลที่ท่านประมุขไม่กล่าวถึงกระบี่มารฟ้าก็เพราะ ผู้พิทักษ์ประกาศสิทธิ์มารฟ้า ยินมูฮาเริ่มสับสน นางไม่ได้รับรู้รายละเอียดเกี่ยวกับนิกายมากเท่าผู้อาวุโสท่านอื่น แต่นามที่รามาคิมได้กล่าวมา นางไม่เคยได้ยินเลย จากนั้นรามาคิมก็เล่าต่อ ผู้พิทักษ์ประกาศสิทธิ์มารฟ้าจะคอยพิทักษ์ประกาศสิทธิ์มารฟ้าตามชื่อนั้น งานของพวกเขาคือคอยเฝ้ามองไม่ให้ประมุขนิกายฝ่าฝืนมัน เพราะหน้าที่ของเขาคือทำตามและปกป้องประกาศสิทธิ์มารฟ้า ท่านเทวบุตรมารจึงได้ถ่ายทอดกลยุทธ์ของเขาให้กับหัวหน้าผู้พิทักษ์ประกาศสิทธิ์มารฟ้า เพื่อให้เขาแข็งแกร่งกว่าประมุขนิกายเสมอ ข้าไม่คิดเลยว่าจะมีนักรบผู้ทรงพลังซ่อนตัวอยู่ในนิกายเช่นนี้ จบแล้วครับสำหรับตอนนี้ ตอนนี้เป็นการสู้กันที่ดูเดือดมาก จออุนเกือบสู้ไม่ได้ กำลังสนุกเลย รอรับชมตอนต่อไป ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม